สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมโดบนะครับวันนี้อยู่เกม ArcheWorld นะครับวันนี้สูงสุดเลยที่ผมได้เคยทำการฟาร์มเกมนี้มานะครับถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกกว่าเติมเองครับผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop สะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนครับผมติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Majestic Shop หรือแอดไลน์ไปที่ @majesticshop อย่าลืมไปเติมกันนะครับวันนี้เนี่ยเยอะสุดแล้วนะครับก็คือจำนวน 11 กองด้วยกันครับ Archium Incomplete นะครับจำนวน 11 กองด้วยกันพาไปดูราคาก่อนถ้าเกิดผมจะขายนะครับถ้าเกิดผมจะตั้งขายนะครับตอนนี้กองละ ตีไปว่ากองละประมาณ 20 ครับ กองละประมาณ 20 บูซอนะครับบูซอตอนนี้ประมาณ 10 บาทนะครับกองหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดขายแล้วหักนะครับภาษีเนี่ย 10% เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 18นะครับกองละ 18 ผมก็จะได้ประมาณเนี่ยประมาณเกือบ200บูซอวันเดียวอ่ะวันนี้ผมฟาร์มได้ประมาณ 2,000 น่ะเพื่อนๆใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงครับ 9 ชั่วโมงนิดๆนะฮะ 9 ชั่วโมงนิดๆ 2,000 คุ้มไหม โอ้โหได้เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนนะฮะผมขายเลย20อ่ะ ขายแบบร้อนอ่ะขายแบบขายร้อนจริงๆตั้ง20กว่าก็ออกนะ แต่เราเอาแบบว่าตั้งแบบเน้นขายออกเร็วอ่ะ ไม่ต้องถือเงินนานๆปกติผมฟาร์มแค่วันละ5กองนะ ช่วงนี้ฟิตจัดเห็นเงินแล้วมันฟิตอ่ะ เห็นเงินที่ได้แล้วมันฟิตอ่ะเพื่อนๆโอ้โหจัดไปเลย อันนี้ยังไม่ครบไว้เก็บไว้ฟาร์มต่อวันนี้ฮะตอนนี้ผมตั้งเป้าแล้วอย่างน้อยได้วันละ10มาวันละ10กองก็วันละ 2,000 อ่ะ2 4 6 8 9 10 11นะครับเดี๋ยวพอมันวางตลาดก็น่าจะออกเลยนะครับวันนี้ผมน่าจะได้แบบเต็มๆอ่ะ200อ่ะ200บูซอครับเพื่อนๆ200บูซอตีว่าผมได้200บูซอแน่ๆ11กองอันนี้ผมก็ฟาร์มมอนแบบนี้นะฟาร์มมอนพวกเนี้ยมอนที่มีปีกพวกเนี้ยมันจะมีโอกาส drop ครับตั้งแต่ปีก1ปีก2เลยปีก1ก็คืออ่อนสุดปีก1ต้องใช้พลังเนี่ยประมาณ ต้องใช้พลังตัวละครประมาณ 11,000 12,000อ่ะแล้วก็ combat level เนี่ยอยู่ที่ประมาณ50 51เนี่ยก็จะตีมอนปีก1โดนแต่ถ้าเกิดจะตีมอนตัวที่ผมโดนต้อง combat ประมาณ59นะครับตัวนี้มันอยู่กันเป็นกลุ่มไงเราลากตีได้นะครับเราลากตีได้มันก็จะมีโอกาส drop เยอะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูราคาบูซอกันหน่อยอันนี้คือเหรียญในเกมนะครับ BSLT เนี่ยตัวนี้ตอนนี้ราคา 0.29 นะครับเอา34คูณ 0.29 ครับ ประมาณ9บาทเกือบ10บาทนะครับเกือบ10บาทนะครับตีว่า10บาทนะฮะถ้าผมคูณ200ที่ผมได้เมื่อกี้ เท่ากับ ฟาร์มวันนี้9ชั่วโมงนะครับ9ชั่วโมง19นะครับหารจำนวนชั่วโมงครับก็ได้ตกชั่วโมงละ219นะครับโห อันนี้นี่ถือว่าเป็นรายได้ที่ ค่อนข้างคุ้มกับค่าเหนื่อยและก็ค่าอดหลับอดนอนนะครับ ตอนนี้ก็มีเกม Ark World เนี่ยนะครับ เป็นตัวแบกนะครับ เป็นเกมที่ผม earn ได้เต็มๆนะครับ ไม่ได้เจอเกมที่ earn ได้แบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็เห็นเงินแล้วก็คุ้มอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปการหาเงินจากเกม NFT นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ